สวัสดีครับวันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สภาพอากาศโดยรวมภาคเหนือของเฮานะครับเจ้ามาก็มีอากาศที่เย็นหลายในหลายพื้นที่นะครับเนื่องมาจากลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีนนะครับก็ยังคงปกคลุมในส่วนของบริเวณภาคเหนือของเฮาอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะมีลักษณะของฝนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้อยู่พ่องนะครับโดยเฉพาะทางซีกภาคเหนือตอนบนแต่ว่าก็ไม่ได้มีฝนหนักต่อใดนะครับเป็นฝนเล็กน้อยตะอันนะครับในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับแล้วก็อาจจะมีฝนเล็กๆน้อยๆนะครับบางแห่งต่ออันนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวแนวเขานะครับบ่ได้กระจายทั่วต่อใดนะครับอุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับก็อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับยอดดอยนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวต่อเนื่องอยู่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยก็อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียสครับ ภาคเหนือตอนล่างวันนี้นะครับอากาศเย็นนะครับกับมีหมอกบางในตอนเช้าได้อยู่นะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับก็อยู่ที่ สิบเก้า นะครับถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ บริเวณยอดดอยนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวอยู่นะครับโดยอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นะครับถึง สิบห้า องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้นะครับภาคเหนือเนี่ยของเฮาเนี่ยก็ยังมีอากาศเย็นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฝนก็จะบ่ค่อยมีแล้วนะครับในส่วนของยอดดอยก็ยังคงหนาวต่อเนื่องได้อยู่นะครับทั้งสัปดาห์นี้ก็มีอากาศที่ค่อนข้างดีเหมาะแก่การท่องเที่ยวนะครับส่วนหลายพื้นที่เนี่ยก็มีอากาศเย็นนะครับบางพื้นที่ก็อยู่บนยอดดอยหนาวๆหน่อยก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันไว้ตยนะครับหากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงแต่นี้นะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน